คุณผู้ชมการแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่มีการปะทะกันในห้วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของทวิภาคีเท่านั้นนะคะเพราะว่ามีหลายประเทศที่ยื่นมือเข้ามาไกล่เกลี่ยหนึ่งในนั้นก็คือผู้นำมาเลเซียค่ะซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างหนักเหมือนกันบอกว่ามีการเอ็นเอียงไปทางกัมพูชาด้วยหรือไม่ตอนนี้เขาออกมาตอบโต้เสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะบอกว่าคนที่วิจารณ์เรื่องที่ว่าเอ็นเอียงเข้าหากัมพูชาไม่มีความเป็นกลางในการไกล่เกลี่ยเนี่ยอาจจะด้วยอคติค่ะบอกว่าเป็นแค่มุมมองของคนบางกลุ่มที่ไม่ได้รู้ความจริงค่ะ อันวาร์ อิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียบอกว่าบทบาทของมาเลเซียคือการช่วยเป็นตัวกลางในการเจรจาหยุดยิงและยุติความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเท่านั้นซึ่งการตัดสินใจทั้งหมดขึ้นอยู่กับ2ประเทศไม่ใช่มาเลเซียอันวาร์ย้ำว่าได้ดำเนินมาตรการต่างๆอย่างระมัดระวังและหารือกับนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศ ผู้นำมาเลเซียยังระบุด้วยว่าข้อกล่าวหาที่ว่ามาเลเซียลำเอียงในประเด็นความขัดแย้งไทยกัมพูชานั้นเป็นเพียงการเข้าใจไปเองของคนบางกลุ่มที่ไม่ได้รับทราบข้อมูลหรือความจริงขณะที่การวิจารณ์ดังกล่าวตั้งอยู่บนฐานของการไม่ใส่ใจและมีอคติ นอกจากนี้อันวาร์ยังใช้โอกาสนี้ในการขอบคุณจีนโดยเฉพาะความพยายามของหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนในการเป็นเจ้าภาพเปิดการเจรจาระหว่างไทยและกัมพูชาซึ่งทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถหารือถึงมาตรการที่เป็นไปได้ในการลดความเสี่ยงและสร้างความเชื่อมั่น ขณะที่มาเลเซียยังตระหนักถึงบทบาทสำคัญของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในการช่วยไกล่เกลี่ยจนบรรลุข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ซึ่งช่วยวางรากฐานของการยุติความเป็นปฏิปักษ์และเปิดพื้นที่ทางการเมืองให้ไทยและกัมพูชาถอยจากการเผชิญหน้าและมีความยับยั้งชั่งใจ นับตั้งแต่เกิดเหตุปะทะตามแนวชายแดนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างมากในการอำนวยความสะดวกให้ไทยและกัมพูชาหันหน้าเข้าสู่โต๊ะเจรจาเพื่อยุติความขัดแย้งค่ะ